สวัสดีครับ พบกับพี่โตอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่โตจะมาทดสอบหัวพ่นยาที่พี่โตเพิ่งจะทำเสร็จ บททดสอบในวันนี้นะครับผมพี่โตจะ ทดสอบโดยการฉีดอ้อยที่มีความสูงแบบนี้นะครับ ซึ่งการฉีดอ้อยที่มีความสูงแบบนี้มันค่อนข้างที่จะฉีดยากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือเป็นมันสำปะหลังนะครับผมถ้ามันมีความสูงแบบนี้มันค่อนข้างที่จะฉีดยากก็เลยประดิษฐ์หัวพ่นยา ที่พี่โตคิดว่าทำแล้วเนี่ยมันน่าจะช่วยทำให้เราเนี่ยฉีดปุ๋ยทางใบในไร่อ้อยหรือว่ามันสำปะหลังเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าหัวพ่นยาที่พี่โตทำเสร็จเนี่ยมันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังใช้งานเนี่ยมันจะใช้แบบไหนมันจะใช้ดีไหมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องนี้กันครับ นี่แหละครับทุกคนลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอุปกรณ์ที่พี่โตใช้นะครับผมพี่โตก็จะใช้เป็นก้านพัด3รู แบบนี้2อันนะครับผมก็คือข้างนี้ข้างหนึ่ง แล้ว ก็มา ข้างนี้ข้างหนึ่งนะครับผมส่วนวิธีการทำหรือว่า ขั้นตอนการทำหรือว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้างเนี่ยเดี๋ยวพี่โตจะมาลงไว้ในคลิปหน้านะครับผมส่วนในคลิปนี้ จะเป็นการทดสอบ ประสิทธิภาพของหัวพ่นยาก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยก็รอชมในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะสาธิตให้ดูนะครับผมว่าการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะทำงานแบบไหนนะครับผม ตอนนี้พี่โตก็เติมน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะไปเปิดเครื่องแล้วก็ ทดสอบกันนะครับผมว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม พี่โตอยากให้ทุกคนดูการกระจายตัวของน้ำยานะครับผมการกระจายตัวของน้ำยาเนี่ยเขาจะกระจายตัวเหมือนปีกผีเสื้อเลยนะครับผมก็คือนี่นะครับผมนี่เขาจะพ่นมาอย่างนี้ลักษณะการพ่นนะครับผมเขาจะพ่นขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลงมาอย่างนี้นี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนปีกผีเสื้อเลยนะครับผมซึ่งเวลาฉีดเนี่ยเราก็จะพ่นออกสองข้างแบบนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผมก็จะพ่นได้สองข้างแบบนี้เลยนะครับผมนี่ สังเกตดูว่าละอองน้ำที่ออกมานี่คือเป็นละอองฝอยเหมาะกับการฉีดปุ๋ยทางใบมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้บ้างนะครับผมทางนี้ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเลยครับผม ลักษณะการกระจายตัวก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับผมออกสองข้างแบบนี้เลย นี่ครับผม ให้ละอองน้ำที่ค่อนข้างที่จะฟุ้งกระจายดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ละอองน้ำที่ได้เนี่ยคือปริมาณละอองน้ำเนี่ยที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานจริงกันเลยนะครับผมว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะสามารถใช้งานจริงได้ไหมเดี๋ยวเรามา ทดสอบเรื่องนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมาผสมปุ๋ยใส่ถัง200ลิตรอันนี้ก่อนนะครับผมปุ๋ยที่พี่โตเลือกใช้ในวันนี้นะพี่โตจะใช้เป็นปุ๋ยยูเรียแบบนี้นะครับผม1กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็ สารจับใบ200ซีซีนะครับผมแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งหมดประมาณ3ลิตรนะครับผม แต่ว่าเราต้องทำการละลายปุ๋ยยูเรียกับน้ำก่อนนะครับผมโดยการเอาปุ๋ยยูเรียเทใส่กระป๋องใบนี้นะครับผมแล้วก็เติมน้ำแล้วก็คนๆจนฟาปุ๋ยยูเรียจะละลายนะครับผมพอปุ๋ยยูเรียละลายแล้วเนี่ยเราถึงจะเอาไปเติมใส่ถังใหญ่ถังนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่โตจะทำการเอาปุ๋ยยูเรียเทใส่กระป๋องใบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเติมน้ำแล้วก็คนให้ปุ๋ยยูเรียละลายตัวนะครับผม ตอนนี้ปุ๋ยยูเรียก็ ละลายตัวกลายเป็นน้ำหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเอาปุ๋ยยูเรียเนี่ยไปเทใส่ในถัง200ลิตรกันนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทั้ง3ขวดนี้ใส่ถัง200ลิตรอันนี้นะครับผมนี่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเติมสารจับใบนะครับผมพี่โตจะใช้อยู่ที่200ซีซีก็คือ2ถ้วยตวงอันนี้นะครับผม หลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับผมเราก็จะได้น้ำปุ๋ยที่เป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับผมสีแดงเนี่ยมันเกิดจากน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราใส่ไปนะครับผม นี่มันก็จะกลายเป็นน้ำออกแดงๆดำๆสวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามา ทดลองฉีดกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:12 น.นะครับผมก็ถือว่าช้าไปหน่อยนะครับผม เราควรจะฉีดตั้งแต่ตอนช่วงประมาณ6 โมงเช้านะครับผมจะดีที่สุดแต่อันนี้7 โมง 12 นาทีก็ยังฉีดได้นะครับผมถือว่าฉีดได้แต่ว่าสายไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะ รีบฉีดให้เสร็จก่อน 10 โมงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดกันเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:52 น.แล้วนะครับผมก็ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าฉีดเสร็จช้าไปหน่อยนะครับสาเหตุที่เสร็จช้าครับผมเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราเริ่มฉีดกันตอน 7 โมงฝ่านะครับผมซึ่งพี่โตมองว่ามันช้าไปนะครับผมแล้วก็ ตอนช่วงที่พี่โตฉีดอ่ะพี่โตเมื่อเช้าเนี่ยพี่โตไม่ได้ ไม่ได้ทานข้าวมานะครับผมแล้วพอดีฉีดไปสักพักหนึ่งมันเกิดหิวข้าวขึ้นมานะครับผมก็เลยต้องเดินไปกินข้าวที่บ้านนะครับผมกลับมาก็เลยยิ่งใส่เข้าไปใหญ่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้แดดไม่ค่อยแรงมาก ก็คิดว่าปากใบน่า จะยังคงไม่ปิดนะครับหลังจากที่พี่โตได้ทดลองฉีดนะครับผม ก็ทำให้พี่โตรู้ว่าหัวฉีดที่พี่โตทำเนี่ย มันใช้งานได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพดีทีเดียวนะครับผมมันมีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับข้อดีข้อที่1นะครับผมเวลาที่เราฉีดไม่ต้องใช้มือจับการฉีดนะครับผมพอเราไม่ต้องใช้มือจับการฉีดเนี่ยนะครับผมมือของเราเนี่ยก็จะว่างนะครับผมเพราะเวลาที่เราเจอต้นอ้อยที่มันล้มๆนะครับผมหรือว่าเป็นต้นมันสูงๆที่มันล้มๆเนี่ยเรา ก็สามารถใช้มือเนี่ยจับแล้วก็ผลักต้นมันหรือว่าต้นอ้อยพวกนั้นหลบไปได้นะครับผมอย่างของพี่โตเนี่ยอ้อยของพี่โตเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วข้างในเนี่ยมันก็จะมีอ้อยล้มบ้างนะครับผมพี่โตก็ใช้มือผลักออกนะครับผมมันก็จะทำให้งานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนข้อดีข้อที่2นะครับผมก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยครับผมไอการฉีดเนี่ยเราจะต้องถือการฉีดนะครับผมไว้ข้างหน้านะครับผมพอเราเอาการฉีดไว้ข้างหน้าเนี่ยเวลาฉีดเนี่ยพวกน้ำปุ๋ยหรือน้ำยาเนี่ยมันก็จะมาโดนตัวโดนหน้าเราโดนเสื้อผ้าเรานะครับผมแต่ว่าพอพี่โตย้ายการฉีดมาไว้ข้างหลังนะครับผมซึ่งเอา มาติดกับ ถังพ่นยาเนี่ยเวลาฉีดนะครับผมน้ำยาเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างหลังเรานะครับผมแล้วจังหวะช่วงเวลาที่เราเดินฉีดนะครับผมน้ำยาเนี่ยมันก็จะฟุ้งออกไปข้างหลังนี่จะฟุ้งออกไปมันคือจริงๆมันจะฟุ้งออกข้างๆนะครับผมคือจริงๆมันจะฟุ้งออกข้างๆทั้งสองข้างนะครับผมแต่ว่าช่วงจังหวะเวลาที่เราเดินแล้วเนี่ยถึงมันจะฟุ้งออกข้างก็จริงแต่พอเราเดินไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำยามันก็ จะฟุ้งอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับผมมันจะไม่ไปโดนตัวเราข้างหน้าแบบนี้นะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่พี่โตมองว่ามันดีมากๆเลยนะครับผม มันจะปลอดภัยกับตัวเราด้วยนะครับผม แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือว่าเวลาที่เราทำเราจะทำก้านฉีดไว้2อัน2ฝั่งแบบนี้นะครับผมฝั่งนี้ฉีดร่องนี้ ก้านอันนี้ฉีดร่องนี้นะครับผมมันเวลาเราฉีดเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องถือก้านฉีดแล้วเราก็ต้องส่ายไปส่ายมาสองฝั่งให้เพื่อที่ให้พืชของเราเนี่ยได้รับปุ๋ยทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมครับผมแต่ว่าพอเราทำแบบนี้ครับผมฝั่งหัวฉีดฝั่งนี้ เขาก็พ่นใส่ร่องอ้อยฝั่งนี้หัวฉีดอันนี้เขาก็พ่นใส่ร่องอ้อยอันนี้นี่นะครับผมก็คือเราไม่จำเป็นต้องมาใส่หัวฉีดเลยนะครับผมมันเป็นการทำงานที่ง่ายมากๆเลยนะครับผม พี่โตชอบมากๆเลยครับแล้วความสูง ของหัวฉีดเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับได้ตามสถานการณ์นะครับผมถ้าสมมติว่าเป็นต้นอ้อยหรือต้นมันสำปะหลังที่เราจะไปฉีดเนี่ยมันมีความสูงมากกว่านี้นะครับผมเราก็ง่ายๆนะครับผมก็แค่แก้เชือกอันนี้นะครับผมแล้วก็แก้เชือกอันนี้ แล้วก็ย้ายหัวฉีดให้มันสูงขึ้นนะครับผมก็คือย้ายหัวฉีดจากหัวที่2นี้ก็ได้นี่นะครับผมให้มันสูงขึ้นอาจจะสูงระดับไหนก็ได้แล้วแต่เราที่เราจะต้องการนะครับผมก็ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแต่ถ้า ต้นอ้อยหรือต้นมันนะครับผมของเรามันเตี้ยกว่าที่เราทำนะครับผมเราก็เหมือนกันนะครับผมเราก็แค่ย้ายมันลงมานะครับผมย้ายมันลงมา แต่มันอาจจะลงมาได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่ามันจะมาติดกับฐานล่างอันนี้นะครับผมก็คือถ้าย้ายขึ้นน่ะพี่โตว่ามองว่ามันจะง่ายกว่า แต่ถ้าย้ายลงเนี่ยก็ต้องดูตรงฐานล่างนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมมันก็สามารถที่จะปรับย้ายขึ้นย้ายลงได้ตามสถานการณ์นะครับผมตามพืชที่เราปลูกว่าความสูงของพืชเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็รอติดตามชมในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยพี่โตจะทำการ อธิบายว่า มันทำยังไงมีขั้นตอนการทำแบบไหนแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมพี่โตจะทำการรื้อประกอบ ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมถ้าใครสนใจก็รอติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ